ต้องถามว่าไม่ชอบช่วงไหนดีกว่า <laughs> ไม่มีไม่ชอบเลยฮะชอบทุกช่วงครับ
สอนดีมากเลยครับ
ชัดเจน
ครอบคลุมปรับใช้ได้เยอะ
ต่อยอดได้ดี
กลับไปก็คือจะเริ่มต้นเลย อาจารย์เอาแต่สิ่งสำคัญมาให้เลย ไม่ต้องอ่านอะไรเยอะแยะ
ทั้งความรู้ด้านกฎหมายต้นทุนการคิดราคาต่างๆ
กำไรสุทธิเหลือเท่าไหร่
อะไรที่เราไม่เคยรู้ก็ได้รู้หมดอะไรที่เราคิดไม่ถึงคอร์สนี้คิดให้หมดแล้ว
ละเอียดนะคะ แนะนำ
สอนดีครับ เพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่แล้ว เป็นที่ปรึกษาของหลาย ๆ ที่
การทำเวิร์กช็อปทั้งสองครั้งที่ผ่านมาครับก็รู้สึกว่าเราสามารถประเมินธุรกิจตัวเองเบื้องต้น
จากที่เราลองผิดลองถูกมาเรียนแล้วทำให้เรามีความรู้กลับไปพัฒนาต่อยอดในองค์กร
อาจารย์ชี้ให้เราถูกจุดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะเกิดว่าเราทำเองเนี่ยไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่ปีในการงมหาคำตอบตรงนี้ แต่ว่ามาที่เนี่ยวันเดียวก็ได้คำตอบตรงนี้แล้วครับ
ปัญหาที่เราสงสัยก็ได้ถามในวันนี้
จากที่คนไม่รู้เลย ตอนนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดพัฒนาธุรกิจ
ทำให้เข้าใจว่าเราต้องนำไปปรับไปแก้ในส่วนไหนบ้าง
สำหรับคนที่ยังลังเลนะคะ หรือว่าคนที่ยังไม่มั่นใจที่จะทำธุรกิจด้านแฟรนไชส์นะคะ ลองเข้ามาดูค่ะ
แล้วผมก็มองว่า Thai Franchise Center จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยเราในเรื่องการทำธุรกิจได้ด้วย